ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมานำเสนอ การทดลองใส่เกลือนะครับจำนวนสิบสองกิโลนะครับ เกลือนี่ก็เป็นเกลือแกงนะครับเป็นเกลือทะเลนะครับท่านผู้ชม วัตถุประสงค์ในการ ทดลองใส่เกลือนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะ ให้รสชาติ ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม ในการทดลองครั้งนี้นะครับโดยการใส่เกลือนะครับจำนวนสิบสองกิโลรอบๆลำต้น หลังจากที่ผสมเกสร ได้สี่เดือนกว่านะครับ หรือว่าลูกกำลัง เข้าสีนะครับท่านผู้ชม ว่าจะลดการติดฝาดได้หรือไม่ จะทำให้รสชาติของอินทผลัมดีขึ้นหรือไม่นะครับท่านผู้ชม อีกต้นหนึ่งผมได้ทดลองไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับโดยการใส่เกลือสี่สิบสองกิโลก็เกลือชนิดเดียวกันนี่นะครับ เพื่อ อีกประมาณเดือนกว่านะครับท่านผู้ชมผลการทดลองก็จะออกนะเพราะว่า ต้นนั้น หลังผสมเกสรก็จะครบประมาณห้าเดือนกว่าๆนะครับ ก็จะมาไปชิมผลกันว่าลดการติดฝาดได้หรือไม่นะครับแต่ว่าต้นนี้ผมก็จะทดลอง หลังจากที่ผสมเกสรได้ประมาณสี่เดือนนะครับท่านผู้ชมหรือลูกกำลังเข้าสีนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ลูก นะครับแต่ละจันก็ต้นนี้ก็ถือว่า ลูก ใหญ่พอสมควรนะครับท่านผู้ชม ก็กำลังจะเข้าสีนะครับ รสชาติตอนนี้ยังติดฝาดอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับผสมเกสรเป็นจันแรกของต้นนี้นะครับวันที่ หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็จะครบห้าเดือนใน หกกรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นเดือนหน้านะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับในการทดลองใส่เกลือนะครับจำนวน สิบสอง กิโลนะครับ เป็นเกลือแกงนะครับท่านผู้ชม หรือว่าเกลือทะเลนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็รออีกประมาณ เกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ค่อยมาชิมกันว่า ผลจะติดฝาดหรือไม่นะครับท่านผู้ชม อ๋อสำหรับต้นนี้นะครับ เป็นเพาะเมล็ดจากป่าหีเหลืองนะครับออกจันทร์มาแล้วปีนี้เป็นปีที่สองนะครับ ปีนี้ก็ออกเยอะหน่อยนะครับ ปีที่แล้วก็ออกแค่ จันทร์เดียวนะครับ แต่ว่าลูกโตมากนะครับท่านผู้ชม ในการทดลองใส่เกลือครั้งนี้นะครับ ว่าจะลดการติดฝาดได้ไหม จะให้รสชาติดีขึ้นไหมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมผลการทดลองนี้นะครับ ในคลิปหน้านะครับ หรือในอีกประมาณ เกือบเกือบเดือนนะครับท่านผู้ชม ในต้นเดือนหน้านะครับ ต้นเดือนกรกฎาคมนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ หรือในคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชม ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ